กิ้งก่ายักษ์ที่มีความอยากอาหารมากกว่าสัตว์ทั่วไป ซึ่งผู้ตกเป็นเป้าหมายแทบไม่มีทางหนีไปไหนได้ แม้แต่บนต้นไม้หรือใต้ดินลึกก็ตาม ด้วยความไม่เกรงกลัวผู้ใด ทำให้มันได้ลิ้มลองสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในทุ่งสวรรค์หน้าแห่งนี้ นักล่าที่ไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวต่อผู้ใด เพราะรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวของมัน จึงปลูกฝังความสยดสยองให้กับผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นจำนวนมากมาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวและเป็นหัวขโมยที่น่ารังเกียจที่สุด พบกับชีวิตของกิ้งก่ามอนิเตอร์คอขาวกันค่ะ กิ้งก่ามอนิเตอร์คอขาวเป็นหนึ่งในกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา ซึ่งสังเกตได้จากจมูกทู่และหางยาว ในตัวเต็มวัยมีความยาวได้ถึง 1.5 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 8 กิโลกรัม สัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้พบได้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ของทวีป โดยเลือกทุ่งหญ้าสเตปและสวรรณาที่แห้งแล้ง แม้จะมีการเผาผลาญที่ช้า แต่กิ้งก่ามอนิเตอร์ก็มีความอยากอาหารเป็นพิเศษ และใช้เวลาว่างเดินไปรอบๆเพื่อค้นหาเป้าหมาย กิ้งก่าชนิดนี้มีสายตาที่ดี แต่เครื่องมือหลักเช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมด คือลิ้นที่แยกออกจากกัน จะช่วยในการค้นหาตำแหน่งของเป้าหมาย แม้หลบซ่อนอย่างปลอดภัยก็ตาม สัตว์เหล่านี้มักจะกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่หาได้ แต่อาหารที่โปรดปรานคืองูมากกว่า กิ้งก่ามอนิเตอร์ก็มีกรามแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้เคราะห์ร้ายจึงไม่สามารถออกจากการกัดของมันได้ ถึงแม้งูยังคงแสดงสัญญาณของชีวิต แต่มันก็จะถูกกลืนกินไปทั้งตัว กิ้งก่ามอนิเตอร์ไม่ใช่นักล่างูเพียงชนิดเดียว เพราะพังพอนในท้องถิ่นยังเป็นนักล่างูที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ขณะที่อีกตัวเบี่ยงเบนความสนใจ อีกตัวก็พร้อมโจมตีอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด โดยเฉพาะสัตว์มีพิษขนาดใหญ่นั้นอันตรายเกินไป แม้กระทั่งการล่าร่วมกัน และงูเห่าพ่นพิษที่โตเต็มวัย อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกมันจะมองเห็น ด้วยการทำงานร่วมกัน กลุ่มนักล่าตัวน้อยทำได้เพียงบังคับให้งูเปลี่ยนทิศทางเท่านั้น ในขณะที่กิ้งก่ามอนิเตอร์จะออกล่าเหยื่อเพียงลำพัง และแม้แต่งูเห่าที่อันตรายถึงชีวิต ก็ถูกส่งเข้าไปในปากขนาดใหญ่โดยไม่ลังเล นักล่าจะกัดไปที่เหยื่อและสะบัดหัวอย่างสุดกำลัง ซึ่งวิธีนี้จะทำให้งูกระดูกหักได้ง่ายๆ มันจะไม่คลายการยึดเกาะ และการถูกงูกัดก็ไม่ได้ส่งผลต่อมันแม้แต่น้อย เพราะผิวหนังที่แข็งแกร่ง ช่วยปกป้องจากเขี้ยวพิษได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ นักล่างูหลายตัวยังมีภูมิคุ้มกันต่อพิษ ซึ่งเปลี่ยนการกัดที่อันตรายจนเกินไป ให้กลายเป็นเพียงเขี้ยวแหลมธรรมดาเท่านั้น ความพยายามของงูที่จะมีชีวิต กลับไม่มีผลต่อกิ้งก่ายักษ์แม้แต่น้อย ในที่สุดสัตว์มีพิษก็จะถูกกลืนกินไปทั้งตัว มันยากที่จะเชื่อได้ แต่กิ้งก่ามอนิเตอร์ตัวนี้ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในศัตรูหลักของจระเข้แม่น้ำไนล์ สัตว์เลื้อยคลานตัวนี้มีไข่ประมาณ 50 ฟอง และนี่เป็นหนึ่งในอาหารโปรดของกิ้งก่ายักษ์เหล่านี้ จระเข้ตัวเมียอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอาหารเป็นเวลาหลายสัปดาห์ แต่มันไม่สามารถระบายความร้อนทางผิวหนังได้ ดังนั้นอากาศร้อนจึงกลายเป็นอันตรายมากกว่า แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้จะช่วยแก้ปัญหาจากความร้อน แต่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพื่อนบ้านที่หิวโหย เพื่อโอกาสไม่กี่นาที หัวขโมยจะรอคอยได้เป็นเวลาหลายวัน เนื่องจากรับรู้กลิ่นได้อย่างยอดเยี่ยม จึงหาตำแหน่งไข่ที่ฝังอยู่ได้อย่างง่ายดาย ด้วยการเคลื่อนไหวที่เรียบง่าย เมื่อเจอไข่ที่ต้องการแล้ว มันก็จะเริ่มกินในทันที กิ้งก่าที่หิวโหยจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะมันจะกินให้ได้มากที่สุด แต่เสียงนกร้องดังขึ้น เป็นสัญญาณเตือนถึงอันตรายที่กำลังเข้ามาใกล้ หัวขโมยที่ถูกจับได้ก็รีบหนีในทันที กิ้งก่ามอนิเตอร์สามารถวิ่งได้เร็วมาก จึงไม่มีประโยชน์ที่จระเข้ตัวใหญ่จะไล่ตามผู้บุกรุกได้ทัน ขาอันทรงพลังพร้อมกรงเล็บที่เหนียวแน่น ทำให้กิ้งก่ามอนิเตอร์กลายเป็นนักปีนป่ายที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นแม้แต่ไข่นกก็เสี่ยงต่อการตกเป็นอาหารของมัน หากที่กำบังไม่ลึกพอ สัตว์เลือดอุ่นยังตกอยู่ในเป้าหมายอาหารของนักล่าผู้นี้ แม้จะเป็นเหยื่อที่ระมัดระวังที่สุดก็ตาม ในฤดูแล้ง การล่าที่ประสบความสำเร็จจะช่วยชดเชยการขาดน้ำของมันได้ ซึ่งมันจะได้รับของเหลวจากเหยื่อเหล่านั้น ถึงแม้ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติมากนัก แต่ความเชื่องช้าก็ทำให้ตกเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับผู้ล่าในท้องถิ่น อย่างไรก็ตาม กิ้งก่าไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุ เพราะการหลบหนีจะเป็นสัญญาณให้แมวโจมตีมันได้ แต่คาราคันตัวนี้จะไม่พลาดโอกาส และใช้ฟันอันแหลมคมของมัน แต่ความยาวของฟันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัส เพราะผิวหนังที่แข็งของกิ้งก่ายักษ์กลายเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด สถานการณ์จะเลวร้ายลง เมื่อกิ้งก่าหนีออกจากกรงเล็บได้ สัตว์เลื้อยคลานมีหางยาวและแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันสามารถทำให้คาราคันบาดเจ็บได้เช่นกัน ดังนั้น ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับแมวคือการล่าถอย แต่นกอินทรีและเสือดาว กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายกว่ามาก ซึ่งไม่มีทางหนีรอดแม้แต่บนต้นไม้ โดยทั่วไปแล้ว กิ้งก่ามอนิเตอร์คอขาวมีความคล่องตัว และความดุร้ายน้อยกว่ากิ้งก่ามอนิเตอร์แม่น้ำไนล์ที่อยู่ใกล้เคียง เพราะมันยังทำลายรังจระเข้และกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางทาง กิ้งก่ามอนิเตอร์แม่น้ำไนล์เป็นสัตว์ที่ชอบน้ำมากกว่า นอกจากนี้ยังชอบดำน้ำและสำรวจใต้น้ำในการค้นหาเสบียง ดังนั้นการพบปะญาติสนิทจึงเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก กิ้งก่ามอนิเตอร์ได้ตั้งถิ่นฐานที่มั่นคง ในดินแดนแห้งแล้งของแอฟริกาแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่สัตว์เลื้อยคลานโจมตีกันอย่างไร้ความปราณี กิ้งก่ามอนิเตอร์มีโอกาสที่จะปกป้องตัวเอง และท้าทายสิ่งมีชีวิตที่อันตรายกว่ามาก ดังนั้น โดยทั่วไปแล้วจึงไม่มีอะไรคุกคามกิ้งก่ายักษ์เหล่านี้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ